ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์จินดา โรจนเมธิน เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีครับ โรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยก็เป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในสังกัดกรมการแพทย์นะครับ เป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่ ที่รักษา โรคความเจ็บป่วยที่มีความยุ่งยากซับซ้อน หรือเราจะเรียกว่าเป็นโรงพยาบาลที่ดูแลโรคในระดับตติยภูมิหรือสูงกว่า นั่นก็หมายความว่าโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยนะครับก็จะดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาโรคเรียกว่าทุกชนิดเลยนะครับ ตั้งแต่โรคสมอง หัวใจ นะครับ ปอด ตับทางเดินอาหาร โรคกระดูก ไปจนถึง โรคของแม่มารดาและเด็กทารกนะครับ โรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยมีเตียงให้บริการทั้งหมด หนึ่งพัน เตียงนะครับ ก็จะมีทั้งหอผู้ป่วย หลากหลาย ทั้งหอผู้ป่วยหนัก หอผู้ป่วยทั่วไป เพื่อสำหรับดูแลผู้ป่วยที่มาใช้บริการทั้งในกรุงเทพแล้วก็จากต่างจังหวัดทั่วประเทศนะครับผม โรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยก็มีภารกิจอยู่ หลายด้านนะครับ ทั้งในด้านบริการ ด้านการเรียนการสอน แล้วก็ในด้านการวิจัยนะครับ ให้เห็นเป็นลักษณะสามด้านใหญ่ ในด้านการบริการการรักษาเนี่ยก็น่าจะมีหน้าที่โดยตรงในการให้บริการผู้ป่วยประชาชน โรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยก็จะมุ่งเน้นในกลุ่มผู้ป่วยที่มีปัญหาโรคยุ่งยากซับซ้อนนะครับ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีอาจารย์แพทย์ที่มีความสามารถในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ มีเครื่องมือ มีห้องผ่าตัดที่ทันสมัย เพื่อจะรองรับบริการผู้ป่วยกลุ่มนี้ หุ่นยนต์ผ่าตัดก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เพื่อเสริมประสิทธิภาพทำให้ผลการรักษาเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็มีผลแทรกซ้อนน้อยลง ทำให้คนไข้เนี่ยชอกช้ำจากการผ่าตัดน้อย อยู่โรงพยาบาลสั้นแล้วกลับบ้านได้เร็ว นอกจากนั้นเราก็ยังมี ในเทคโนโลยีอื่นๆอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่องกล้องทางเดินอาหาร รักษาโรคลำไส้และตับนะครับ การผ่าตัดกระดูกไขสันหลังนะครับ กระดูกสันหลังที่มีปัญหาคดงอ หรือมีความพิการแต่กำเนิด ตรงนี้เนี่ย คุณหมอนะครับ อาจารย์ที่ดูแลอยู่ก็จะมีความสามารถ แล้วก็ช่วยดูแลโรคยุ่งยากซับซ้อนเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีครับผม แล้วก็ในเรื่องของความเชี่ยวชาญของโรงพยาบาลราชวิถีหลายๆเรื่องที่กล่าวมาแล้วนะครับ ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่มีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง ก็คือการให้บริการการรักษาในด้านของโสตศอนาสิก หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าโรคทางหูคอจมูกนะครับ ในเรื่องโรคของหูคอจมูกเนี่ยทางโรงพยาบาลราชวิถีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้บริการโรคหูคอจมูกที่ยากๆนะครับมะเร็งทางด้านหูคอจมูกหรือกระทั่งการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เพื่อให้บริการผู้ป่วยในต่างจังหวัดนะครับที่มีปัญหาโรคหูคอจมูกให้ได้รับการรักษาอย่างทั่วถึงนะครับนอกจากนั้นทางหูคอจมูกเองเนี่ยก็มีการเปิดสอนนะครับหลักสูตรแพทย์ประจำบ้านหลักสูตรแพทย์ประจำบ้านต่อยอดทำให้มีการผลิตคุณหมอหูคอจมูกที่มีคุณภาพเก่งๆออกมาจำนวนมากมายนะครับแล้วก็สามารถไปให้บริการพี่น้องในทั่วประเทศได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่นานกับอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยนะครับทาง ภาควิชาโสตศอนาสิกของโรงพยาบาลราชวิถีก็มีผลงานเด่นๆออกมาออกมาอีกหลายๆเรื่องนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับเช่น โครงการคัดกรองทารกแรกเกิด ให้เรื่องเกี่ยวกับการได้ยินคืออย่างนี้ครับผมอยากจะเรียนให้ท่านได้รับทราบว่าการได้ยินเนี่ยนะครับมันมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับ การดำรงชีวิตของเราโดยเฉพาะในช่วงเด็กทารกกับในช่วงผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นในเรื่องของการคัดกรองทารกแรกเกิดที่มีความพิการกับการได้ยิน หาให้เจอแล้วก็ให้การรักษาอย่างทันท่วงทีเนี่ยเราก็จะสามารถเปลี่ยนชีวิตเขาได้ทำให้เขากลายเป็นทรัพยากรที่มีคุณภาพของประเทศอันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับ ในเรื่องที่สองก็คือผู้สูงอายุอย่างที่ผมเรียนนะครับผู้สูงอายุเนี่ยเราต้องการผู้สูงอายุที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี เพราะฉะนั้นการที่เราจะดูแลผู้สูงอายุให้ไม่มีปัญหาการได้ยินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมันจะต้องเริ่มตั้งแต่การเฝ้าระวังป้องกันไม่ให้เกิดประสาทหูเสื่อมนะครับหรือให้การรักษาได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นทางโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการได้ยินเป็นอย่างยิ่งเราก็เลยมีโครงการที่ช่วยดูแล อย่างที่ผมเรียนนะครับ โรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยโดยภาควิชาโสตศอนาสิกเนี่ยนะครับได้ร่วมมือกับโรงพยาบาล สังกัดกระทรวงสาธารณสุขทั่วประเทศใน สิบสาม เขตสุขภาพแล้วก็สำนักงานหลักประกันสังคมแห่งชาตินะครับได้ทำการคัดกรองทารกแรกเกิดทั่วประเทศที่มีความเสี่ยง สามหมื่นห้าพัน คนนะครับเพื่อจะได้ดูว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการได้ยินไหมถ้ามีปัญหาการได้ยินก็จะนำเข้าสู่การรักษาอย่างทันท่วงที โครงการนี้ได้ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จช่วยเด็กได้เยอะมากนะครับในโครงการที่สองก็เป็นโครงการต่อเนื่องนะครับเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ ฝังกระดูกหูเทียมให้แก่เด็กทารกผู้พิการในเรื่องการได้ยิน อย่างที่บอกครับเมื่อเราเจอเด็กที่มีปัญหาพิการแต่กำเนิดไม่ได้ยินแล้วเราต้องหาสาเหตุใช่ไหมครับสาเหตุหนึ่งก็คือ กระดูกหูเขาเนี่ยบกพร่อง เราก็มีการรักษาที่ยุ่งยากซับซ้อนมาก เขาเรียกว่าเป็นการปลูกถ่ายกระดูกเทียมฝังเข้าไปในหูนะครับ ส่วนในโครงการที่สามนะครับ ซึ่งจะเกิดเร็วๆนี้วันที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ก็คือโครงการวันได้ยินนะครับ วันได้ยินของโลกนะครับ โครงการนี้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเราก็มีวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อจะสร้างความตระหนักให้กับประชาชน ให้เข้าใจถึงปัญหาของการดูแลสุขภาพหูนะครับ เราจะมีการตรวจนะครับ ให้ความรู้นะครับ ตรวจบริการคัดกรองการได้ยิน แล้วก็แนะนำทางด้านสุขภาพหูให้กับประชาชนที่เข้ามาร่วมโครงการ อันนี้ก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์นะครับ ถ้าประชาชนท่านใดมีความสนใจก็เข้ามาร่วมกับเราได้ เรามีทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์นะครับ ออนไลน์ก็จะเป็น Facebook ผ่าน เอ่อ Facebook ของโรงพยาบาลราชวิถี onsite นี่ก็จะเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นที่โรงพยาบาลราชวิถีสอง เรามีสาขาสองอยู่ที่บริเวณรังสิตนะครับ ก็เรียนเชิญประชาชนผู้มีความสนใจเข้ามาร่วมกันได้ครับผม ก็ดังที่ได้เรียนมาทั้งหมดนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจของชาวโรงพยาบาลราชวิถีที่มีความตั้งใจที่จะดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจของประชาชนพี่น้องชาวไทยนะครับ ก็ต้องเรียนว่าบุคลากรทุกคนทุกระดับนะครับ มีความตั้งใจจะทำให้ สุขภาพของประชาชนเนี่ย มีความแข็งแรงนะครับ อย่างที่เราทราบกันอยู่ประชาชนมีสุขภาพแข็งแรงประเทศก็จะแข็งแรง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นภารกิจเรื่องของการส่งเสริมป้องกันบำบัดรักษาฟื้นฟูในทุกๆด้านทุกๆโรคที่เกี่ยวข้องเนี่ยเรา ต้องต้องเรียนว่าผมขอเป็นตัวแทนนะครับ เราก็มีความมุ่งมั่นที่จะดูแลอย่างเต็มความสามารถ ดังตามปณิธานของกรมการแพทย์ที่ครบรอบ แปดสิบ ปีนะครับ ที่ได้กล่าวไว้ว่าเราจะทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิตครับ ขอบพระคุณครับ